สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ วันนี้จะพามาประกอบชุด <coughs> ปั๊มน้ำนะครับ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ครับนี่เห็นไหมผมถอดออกมาแล้วนะครับ ลูกค้าเอามาให้เปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับ ซีลปั๊มน้ำเนื่องจากตัวเก่า แตกกระจายนะครับ ยับเลยนะครับ นี่ สภาพข้างในดูไม่ได้เลย อันนี้ผมรื้อออกนะครับ คลิปที่รื้อผมทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว นะครับ นี่ครับ อาจจะมีเสียงลมนะ เพราะผมเปิดพัดลมนะครับ นี่ นี่ครับ คือวาล์วน้ำเอ้ยคือปั๊มน้ำตัวใหม่ นะครับ นี่นะ รหัสนี้เลยนะครับ มายกลูก เค ดับเบิลยู เอ็น ใช้กับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นเก่านะ เนี่ยครับ เห็นไหม ตระกูล พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวใหม่ ก่อนที่จะไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ คลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทุกรุ่น นะครับ ยกเว้นคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ผมยังไม่มีข้อมูล นะครับ ใช้วาล์วน้ำตัวเดียวกันนะครับ นี่เห็นไหม นี่รหัสนี้เลยนะอุ้ยล่วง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  นะครับ แล้วก็ นี่ครับ อีกอย่างหนึ่งคือเทอร์โมสตัตนะครับนี่ เทอร์โมสตัตนี่เป็นของเทียมนะครับ ใส่ของเทียมไว้ นะครับ ของเทียม นะครับ ของแท้สู้ราคาไม่ไหวครับ ตัวละพันกว่าบาท นะครับ นี่ของแท้ ทุกคนดูดิ มันกรอบหมดแล้วเนี่ย เตรียมจะหักอยู่แล้วครับเนี่ย เสื่อมสภาพเนี่ย ถอดออกมาก็มี เนี่ย เริ่มแตกร้าวแล้วนะครับ นี่เห็นไหม เนี่ย มันจะขาดออกจากกันอยู่แล้วนะครับ รอวันอย่างเดียวนะ นะครับ <coughs> นี่ครับ ใครอยากได้อะไรแท้แบบผมประกอบรถนะครับ ฝากหน่อยนะครับ ผมไม่ได้ลุกเปลว ป้ายสปอนเซอร์โฆษณามาให้ นะครับ เอาเป็นนี้เลย ร้านนี้นะครับ ใครอยากได้อะไรแท้ไปประกอบรถที่ต่างจังหวัด นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ร้านทอมอะไหล่นะครับ สุขสวัสดิ์เจ็ดสิบสี่นะครับ จำหน่ายอะไหล่แท้จากศูนย์อะไหล่แต่ง นะครับ อุปกรณ์อื่นๆ แบตเตอรี่ หัวเทียน หม้อน้ำ ก้านสูบ ลูกสูบ โช้คอัพ น้ำมันเครื่อง ล้อแม็กยาง มือเบรก มือคลัตช์นะครับ นี่ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทร เฟซบุ๊ก ของทางร้านตามนี้นะครับ เบอร์โทร นะครับ เบอร์นี้นะครับ นี่เลยไป เดี๋ยวกาวแห้งครับ นี่ ใส่เทอร์โมสตัตเข้าไป เทอร์โมสตัตตัวใหม่มันมี O-ring มาให้ด้วยนะครับย้ำนะครับ ตัววาล์วน้ำเนี่ยเป็นของแท้นะครับแต่เทอร์โมสตัตตัวเดียวเป็นพันนะครับก็เลยใช้ธรรมดา นะครับมันมี O-ring มาให้แล้วนะนี่ข้างในนี่ก็จะเป็นวาล์วน้ำนะครับ การไล่น้ำรถพวกนี้คุณต้องไล่ให้เป็นนะ ถ้าคุณไล่น้ำรถรุ่นนี้ไม่เป็นนะครับทุกอย่างจบนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มสิบห้านาที นะครับเร่งทำวิดีโอสต็อกไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเดือนหน้าหยุดสิบห้าวันนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้ผมก็จะต่ออุปกรณ์วาล์วน้ำเข้าไป สายยาง รถที่ผ่านการใช้งานมานานๆ นะครับโดยที่ว่าเติมน้ำเปล่าไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำยาหล่อเย็นตามอายุงานที่เขากำหนดมาเนี่ย สองหมื่นโลไม่เกินสามหมื่นโลเปลี่ยนเลยครับสองหมื่นโล นะครับ เปลี่ยนเลยกำลังดี นะครับ ใส่สายยาง นะครับแล้วก็ จะมีท่อยางน้ำตรงนี้หนึ่งตัวติดอยู่กับเทอร์โมสตาร์ทตัวเก่า นะครับ แล้วก็ออก เนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับ รถที่ผ่านการใช้งานนานๆนะครับโดยที่ว่า ไม่ยอมเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหล่อเย็นนะครับแล้วก็เติมน้ำเปล่าเนี่ย ท่อน้ำอะไรก็แล้วแต่จะเป็น ตะกันแดงๆเกาะอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่กิ๊บล็อก เสร็จแล้วครับทีนี้เราก็ ไอ้ตรงเนี้ยจำเป็นต้องทากาวไหมนะครับถ้าของแท้มันจะมีโอลิงมาให้นะครับถ้าเราไม่ทากาวเราก็ต้องทาจระบี นะครับแต่ตัวบนเนี่ยต้องทากาวนะครับ รถคันนี้มาจากย่านเดียวกันกับรถ เวฟร้อยยี่สิบห้าเอสบังลมนะครับ มาจากแถวพระรามเจ็ดนะครับ ที่ผมได้ประกอบ เครื่องยนต์นะครับ ไปก่อนหน้านี้ลงอัปเดตวิดีโอให้ไปดู คันนั้นจบได้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เก้าร้อยสิบบาทหรือเท่าไหร่นี่แหละ นะครับ ทาสักหน่อยหนึ่งครับ วาล์วรถคันนี้ผมตั้งไปแล้ว นะครับคนที่ใจรักจริงๆนะถึงจะรีวิวรถ เงินเยอะขนาดนั้นได้ครับ เสื้อสูบกับฝาสูบตัวหนึ่งก็แพงเอาเรื่องอยู่ครับ ข้อเหวี่ยงอีก ไป นะครับ ก่อนที่เรา จะใส่วาล์วน้ำนะครับ มันไม่เห็นหัวน็อตทั้งสองตัว น็อตล็อกจานโซ่ราวลิ้นหนึ่งตัวหนึ่งต้องอยู่ตรงนี้นะครับ มาร์กจานโซ่ต้องอยู่ในศูนย์ตายบนนะครับ นะครับนี่ มาร์กจานไฟต้องอยู่ในลักษณะนี้นะ นี่ครับ เห็นไหม นะครับ ทีเนี้ยเห็นไหม เนี่ยครับ standard โรงงาน เขาจะ mark มาให้เราเลยนะครับเนี่ย เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะไปเข้ากับ cam ก่อนที่เราจะใส่จานโซ่เราก็ต้องเล็งดูสลักตัวนี้ มันตรงกับสามเหลี่ยมตัวนี้ไหมนะครับถ้ามันตรง นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูถ้ามันตรงนะ มันจะลงร่องง่ายมากครับ นี่ เราจะลำเลียงเข้าไปอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ นะครับ อะไรที่ไม่เกี่ยวเอาออกให้หมด นี่ นี่เห็นไหม ดันเข้าไปง่ายๆครับ นี่เรียบร้อยนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยครับถ้าเราตั้ง mark ไว้นะครับ เนี่ยหมุนหมุนไว้เหมือน mark ศูนย์ตายบนของลูกสูบครับ cam ปิดสุด cam วาล์วไอดีไอเสียทั้งสองตัวปิดสุดลูกสูบอยู่สูงสุดนะครับแล้วก็ไอ้ตรงที่ผมบอกเมื่อกี้ก็ตรงก็จบครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป นี่เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ใส่น็อตสามตัว ไขน็อตอยู่ครับ วาล์วไอดีรุ่นนี้ตั้งอยู่ ศูนย์จุด หนึ่งศูนย์ หรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว ไอดีไอเสียเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งห้า ครับ ตัวนี้ไม่ต้องล็อกนะเขาล็อกแน่นมาจากโรงงานแล้ว เท่าไหร่ละสิบสองนาทีแล้ว ล็อกให้แน่นครับ ด้วยความตึงมือของเราครับ เพราะว่า ถ้าเราท่อมอย่างเงี้ย นิวตันกับปอนเข้าไม่ได้แน่นอนครับ อันนี้คือต้องไขด้วยความรู้สึกแล้วก็ประสบการณ์ครับ แน่นเกินไม่ดีนะครับ เกลียวรูดเกลียวถอนครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ นี่นะ ปลั๊กชุดนี้คือปลั๊กชุด pulser coil นะ นะครับ ส่วนอีกเส้นอีกเส้นหนึ่งมันจะขึ้นไปเสียบกับกล่องไฟโดยตรง นะครับ หลังจากนั้นเราก็ ใส่น็อตสองตัวนี้ น็อตสองตัวนี้ก็จะเป็นน็อตเฉพาะนะครับ นี่จะเป็นหัวติดแหวนบานๆหน่อย นะครับ แล้วก็ ใส่สายยางตัวล่างนะครับ ที่อยู่ติดกับที่ออกจากเสื้อสูบมาเข้าปั๊มน้ำนะครับอู้ตัวล่างนี่เห็นไหมเห็นสายยางไหม นะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์นะครับ ใครที่อยากจะนำรถเข้ามาซ่อมกับผม งานเร่งงานรีบวีระพลการช่างออนไลน์ไม่รับทำนะครับ จะเสร็จช้าเสร็จเร็ว ต้องดูจากหน้างานนะครับผม ผมไม่ได้หยิ่งนะครับ คือ คือผมทำงานคนเดียวครับ เน้นคุณภาพครับ แล้วก็ช้าแต่ชัวร์ครับ นะครับ ต้องขอโทษอภัย ต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะครับ ขอโทษนะครับ ที่บอกว่าเร่งรีบไม่รับนะครับ มันเป็นเหตุผลส่วนตัว นะครับ งานเร่งงานรีบมันออกมาไม่ดีครับ <coughs> เห็นไหมกิ๊บล็อกผมใส่เรียบร้อยแล้วนะนู่น นะครับ ปลายนิ้วมือชี้อยู่ดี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 อยู่นี่ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ ใส่หม้อน้ำนะครับ ภาวนาอย่าให้หม้อน้ำเป็นอะไรเนี่ยเห็นไหม ทุกคนเห็นนะเนี่ย ใส่ในหม้อน้ำนี่แดงเถือกเลย ล้างออกเป็นสีม่วงเลยนะครับ พยายามเปลี่ยนประมาณ สองหมื่น โลไม่เกิน สามหมื่น นะครับ น้ำยาหม้อน้ำรถรุ่นนี้นะครับ พยายามอย่าไปฝืนมันมากนะครับ อะไรที่มันควรเปลี่ยนก็จะ ต้องเปลี่ยนครับ อย่าไปยืดนะครับ เลทได้นิดๆหน่อยๆครับ เลทเยอะก็เสียเยอะครับ เลทน้อยก็เสียน้อย ซอยที่ผมอยู่นี่รถโรงพยาบาลวิ่งบ่อยมากครับทุกวัน วันหนึ่งหลายรอบทั้งคนป่วยโควิด เสร็จแล้ว ไหนอะ เสียบปลั๊กไฟเซ็นเซอร์ปั๊มน้ำก่อนผมจะเปิดสวิตช์กุญแจก่อน นะครับให้รถมันติดโค้ดก่อน นะครับเราจะได้ล้างโค้ดให้ลูกค้าไปด้วยเลย ผมจะเติมน้ำเปล่าก่อนนะครับ สตาร์ท run ไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งให้ให้ระบบน้ำมันเปิดพอระบบน้ำมันเปิดปุ๊บเราก็เติมน้ำใหม่เข้าไปเลย น้ำใหม่ที่เราจะต้องเติมก็ต้องเป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับสูตรสำเร็จ ที่มาจากโรงงานเลยนะครับ แล้วแต่ใครว่า จะใช้แบบเป็นขวด แล้วผสมน้ำเปล่า ก็ว่ากันไป ไปเสียบปลั๊กเซนเซอร์เข้าไปนู่น นะครับ นี่ครับขวดหนึ่งก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทนะ นะครับ เห็นไหมอ่านดูนะครับ แต่ หลังจากที่เรา ซ่อมเสร็จทุกคันนะครับ ผมจะยังไม่เติมน้ำยาระบบ น้ำยาหล่อเย็นนะครับแท้ นะครับผมจะใช้เป็นวิธีการ ใช้น้ำเปล่าไล่ระบบเศษสนิมเศษอะไรออกจากระบบวาล์วน้ำก่อนนะครับ ที่มันน้ำพวกน้ำพวกคราบสนิม ที่มันอยู่ตามเสื้อสูบนะครับต่างๆเราจะใช้น้ำเปล่าเติมไว้ก่อน นะครับหลังจากนั้นเราค่อยไปถ่ายออกนะครับตอนที่เครื่องมันร้อนแล้ว ไป เติมให้เต็มก่อนครับค่อยไปสตาร์ทเครื่อง มันยังไม่เต็มหรอกเพราะว่าใบพัดปั๊มน้ำมันยังไม่หมุนเวียน ถอดตัวนี้ออก นี่ เห็นไหมมันยังมีคราบสนิมแดงๆไหลออกมาอยู่ เติมให้เต็มก่อนครับ ไล่ระบบก่อน อย่าคิดว่าถ่ายกันได้ง่ายๆนะถ่ายน้ำหม้อน้ำนะครับ ถ่ายเสร็จต้องไล่ระบบน้ำให้เป็นนะครับไล่น้ำไม่เป็นคือเครื่องพังได้ครับ รถเราอาจจะขาดน้ำ พอขาดน้ำมากความร้อนขึ้นโชว์นะครับ นี่เห็นไหม พอน้ำมันเต็มระบบเห็นไหมคุณเห็นไหมเนี่ย น้ำมันจะโผล่ออกรูนี้นะครับ วิธีการไล่น้ำแบบง่ายๆนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยครับให้เราเติมน้ำแล้วก็ถอดสายยางตัวนี้ออกนะครับ เนี่ยเราก็เติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยแล้วน้ำมันจะแล้วอากาศมันจะออกผ่านรูนี้ครับ เนี่ย นะครับ ทีนี้เราก็เสียบสายยางตัวนี้เข้าไปได้เลย นะครับระวังสายยางหักงอ นะครับ เทคนิคการไล่น้ำก่อนนะ เนี่ยครับวาล์วเงียบดีครับผมตั้งแล้ว การันตีด้วยวีระพลการช่างออนไลน์เลยการตั้งวาล์วของผมนะ เนี่ยครับ ส่วนไอ้ที่มันดังอยู่กืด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 อยู่ข้างหลังอันนั้นคือเขาเรียกว่า ดังที่ลูกปืนล้อปรับสายพานครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องไปก่อน เนี่ยครับเดี๋ยวเก็บซากอะไรก็เอาใส่ถุงไว้ให้ลูกค้าดู นะครับ โอ้ คนอย่างผมไม่มีตุกติกครับ ใช้ความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ใช้ใจวัดกันที่ลูกค้า ใจเอาใจผมกับใจลูกค้าแลกกันนะครับไม่มีการตุกติกกับลูกค้านะครับ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะครับ จรรยาบรรณถ้าไม่มีกูตกงานนะครับท่องให้ขึ้นใจเลยสำหรับอาชีพช่างนะครับ จรรยาบรรณช่างนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก นะครับเครื่องยนต์ก็เริ่มเร่งแล้ว นะครับ นี่ถ้าเราถ้าเราไม่ได้ไล่น้ำเหมือนที่ผมบอกอะนะครับสตาร์ทไว้ห้าถึงสิบนาทีเนี่ยน้ำมันจะดันขึ้นหม้อน้ำเลย นะครับวิธีการไล่น้ำก็ให้เราถอดสายยางตัวนี้ออก นะครับยกขึ้นแล้วเราก็เติมน้ำ จนกว่าน้ำมันจะดันออกเหมือนที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้เนี่ย นะครับเทคนิคการไล่น้ำรถพวกนี้ไล่ไม่ยากครับ ไม่จำเป็นต้องไปเปิดตัวที่อยู่ตรงใต้เสื้อสูบนะครับ เอาเทคนิคง่ายๆเลยจับมือทำเลย นะครับถ้าหากว่าคลิปของผม เป็นองค์ความรู้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้วีระพลการช่างออนไลน์ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเครื่อง พี ซี เอ็กซ์ แดง นะครับคนละคันที่ผม ทำไปก่อนหน้านี้นะอันนี้คันนี้ วาล์วรั่วนะครับทำคลิปไว้แล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ นู่นแหละชั่วโมงสองชั่วโมงถึงจะดับนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นี่ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ถ้ามีองค์ความรู้ วีระพลการช่างออนไลน์ก็ฝากไลค์ฝากแชร์หน่อยนะครับ เห็นไหมน้ำนิ่งดีครับ จนกว่าวาล์วน้ำมันจะเปิดนู่นแหละ พอวาล์วน้ำมันเปิดผมค่อยมาถ่ายน้ำรถตัวนี้ออกนะครับแล้วเราก็ ถ่ายออกให้แห้งเลยแล้วก็เติมน้ำยาหล่อเย็นเข้าไปใหม่นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าหากว่าทุกคนเห็นเป็นองค์ความรู้ นะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ครับผมสวัสดีครับ